ねえ、もっと好きになってもらいたいの。頭の中は君ばっかっていうか、ちょっとなんて向いてない。
สวัสดีครับวันนี้โดยใน part ที่2ครับเกมอะไรวะโอเคครับเจอกันมาต่อกันที่ part ที่3นะครับผม นั่น <laughs> แหละครับก็อัดต่อตามนั้นแหละ
มา
มาดูกันด่านต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ กันเลย ไปนู่น
เอาผิดด้าน
ผิดด้านไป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  ก็เกมสนุกนะครับผม Portal 2นะครับผม Portal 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 หรือ Portal วะ
พี่จริงๆควรจะมาเปิดตอนเข้านี่นะ
เออช่างมันเถอะนะ <laughs> พี่เชื่อว่าคนที่ดองคลิปกันเขาทำอย่างนี้แหละหรือเปล่าวะใครเขาทำกันวะไม่มี เออ โอเคมาต่อ
โอเคอันนี้อะไร อันนี้มี โดนปุ่มแล้วก็มีทางโอเคโอเค I get it I get it
ทำไมแล้วทำไมหุ่นเอ็กเป็นอย่างนั้นนะโคงเคงมากเลย
ฮะ มาคุณเป็นไง
เออช่างมันเถอะมันโคงเคงแปลกๆเฉย
มันยาว
เออมันยาวโอ้ย
โอ้
เกือบ
เอา smash ไปดิครับรออะไรพี่ พี่มาเร็ว เดี๋ยวโดนทับละเอียดละเอียด
<laughs> ยิงมาทำไมโอเคถึงเวลา
smashing smash
puzzle แล้ว
มา puzzle time หรือ พี่อันนี้ผมอันนี้เห็นอยู่นั่นคืออย่างนี้อย่างนี้
อันนี้มันมีเนี่ยอ๋อเดี๋ยวนะตรงนี้มันมีเลเซอร์อยู่แล้วนี่คืออะไรเนี่ยเอ็ก
ฮะอันนี้คือผ่าอารมณ์พี่ถ้ามันผ่านได้
อ๋อลมนี่หว่าเอ็กปิดลมก่อนได้ไหมพี่จะรู้สึกว่าพี่ต้องเกี่ยวกับเลเซอร์แน่ๆอ้าย
ลมอ่า
แล้วเลเซอร์มันใช้ทำอะไรอะ
เลเซอร์เอาไว้ทำอะไรขึ้นนะ
เลเซอร์ไว้ทำอะไร ฮะลมแล้วทางออกตอนนี้อยู่ไหนเอ็กหันทางออกปะ อ๋อ
สออยู่นี่ อ๋อพี่เลเซอร์ยิงเขานี่ใช่ใช่โอเค get it get it get it
เอา
โอเคพี่เอาลูกบาศก์มา
ฮะ
เอาคิวมา
อ่ะฮะ
โซคิว
โอเค
แย่ง
แย่งมาเลยอ่ะฮะไหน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 เด็กป.6 ฉลาดกว่ากูอีก
ทำไมนะผมเคยเล่นผมเคยดูพี่แท็กเล่นไง
อ๋อเหรอ
เรื่องนะ
อ่ะฮะแล้วไงต่อ
เออ
ยิงเข้าไป แล้วไงต่อ อ๋อ
พี่แล้วพี่ก็ไปยืนตรงนู้น
เออแล้วก็พี่ต้องส่งพี่ต้องขึ้นไปก่อนเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันส่งทีละคน
มามามาไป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  โอเค
แล้วพี่มีทางไปต่อไหมพี่
อ่ะฮะ ไม่มี
อ้าว
อ่าพี่ติดข้างบนแล้ว แล้วไงต่อ
อ๋อโอเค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 
แล้วพี่อยู่ข้างบนพี่ติดอยู่ข้างบนช่วยด้วย
อ่าอ้าว
แล้วเอ๊ะจะขึ้นมายังไงอ่ะ
อ๋อ
มันเป็นเรื่องของ
อ๋อ
timing เปล่า
พี่ไปหนึ่งนะ
ลงมาช่วย
เดี๋ยวผมเอาพี่ลงมาก่อน อ๋อพี่ลงมาแล้วเหรอ
ครับพี่คิดบ้างนะ
พี่พี่ยิง portal ของพี่อันตรงนี้กับตรงนี้พี่
ตรงไหนนะตรงไหน
ตรงนี้กับตรงนี้อ่ะ
ตรงไหนนะขอชี้ใหม่ดิ
พี่ยิงไป น่ะ นี่กับนี่
อ่ะฮะโอเคยิงมาต่อพี่นะ
พี่ยิงไปเลย
อ่ะฮะ
นั่นแหละโอเคเสร็จแล้วผมก็จะอย่างนี้ก็อย่างนี้แล้วพี่ เออพี่อย่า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 พี่มาขึ้นนี่พี่เดินขึ้นอันนี้ไป
อ่าฮะ
โอเค ขึ้น นั่นแหละแล้วก็นั่นแหละ
ตามลงไปอ่ะ
แหละโอเคแล้วพี่
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีไปอยู่จุดที่สูงอะ
นั่นแหละ
อ้าวแล้วมันก็ปิดอ่ะ
โอเค เบื้องนะ เบื้องนะพี่ยิง พี่ยิงตรงนั้นเลยพี่อยู่นั่นแหละแล้วก็ตรงนะ อ่า
เอ๊ะเออตัวเอ็กตามลำแสงมาเลย
อ่า ไหน วะ
What the fuck What the fuck อันนี้อะไรเป็นเงี้ย
พี่เปลี่ยนพี่เปลี่ยนพี่ยิงตรงนี้ได้ไหมพี่ตรงนี้ตรงนี้พี่ยิงได้ไหม อ่ะ
แป๊บนึงนะ อ่ะฮะ
พี่ยิงได้ไหมพี่ตรงนั้นอ่ะตรงเรื่องบัญชีอ่ะตอนแรกอ่ะ
ยิงตรงไหนนะเอ็ก
มือนะเออเดี๋ยวเพิ่งโดนนะเนี่ยนะพี่ตรงนี้ได้ไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อ่ะได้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 
โอเคแล้วก็พี่ก็ยิงให้มันทะลุผ่าน
แล้วเป็นไง
ตรงนะ
เป็นงี้
เหรอวะ เหลือที่เหลือเหลือก็คือเราต้องไปสองคน หรือคือมีก็เราต้องทำให้ตรงนี้มันยิงตรงนี้
puzzle เดียวแม่งปาไปทั้งพาแล้วนะ
ให้ได้
นะ
อืม ต้องยิงตัวนี้ให้มัน
เฮ้ย อืม แล้วถ้าเราขึ้นไปสองคนมันจะเปิดให้จริงเหรอประตูนะ
ใช่ต้องคือไปสองคนพี่ หรือก็คือ
เรา ต้องรอให้มันจังหวะมันขึ้นเลยเหรอ เอ้าเอ็กลูกบอลมันเคลื่อนที่ไปแล้ว
<laughs> พี่ดูนี่สิ พี่ลังกากลางอากาศได้
เอ็กหรือว่าเราต้องให้ลูกบอลมันไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ระหว่างที่มันมาถึงปุ๊บเราก็ได้ขึ้น
ใช่ไหมพี่
อ๋อรู้แล้ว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 
เดี๋ยวนะ พี่แต่มันจำเป็นของไอ้นั่นน่ะ
get แล้ว get แล้ว
โอ้ ต้องใช้อันนั่นน่ะ
มึงนะ พี่ต้องใช้ไอ้นี่มากั้นใช่ไหม
มันไม่งั้นเขาจะมีมาให้ทำไม
โอเคงั้นแป๊บนึงนะพี่ลองดูก่อน
เอ่อ
เอ๊ะเปิดให้พี่ยิงก่อนได้ไหมพี่ยิงไม่ติด
เออ อ่า
เปิดให้พี่เปิดประตูนี้ให้พี่หน่อย โอเค โอเค
ดูก็
พี่ต้องยิงตรงนี้
ตรงนี้แล้วก็ยิง
แล้วก็ให้ยิงตรงนี้ แป๊บนึงนะ ตรงนั้นท่านโผล่
กั้น
กั้นอะไรอะ
ให้มันให้กั้นอะไร
กั้นอะไร แป๊บนึงนะ คือต้องการจะให้ เราต้องให้อะไรมันยิงไปที่ไหนนะเอ็กถึงไอ้นี่มันจะอ๋อต้องยิงให้ไอ้นี่ไปที่นี่
อ๋ออันนี้ หรือเปล่า เอ้ยพี่ต้องไปใหม่โอเค
จะขึ้นไปยังไงวะ
นั่นแหละ
ให้ลมพัดพาไป
พี่ก็ยิงนี่กับยิงนี่นั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวเจอกันโอ๊ย
โอเคไปเลยพี่
ไปละ AFK อีกแล้วเหรอ สวัสดีครับ โอเคมา
หน้าที่ผมมีแค่นั้นแหละ
โอ้ยล่วงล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 งโอเค
นั่นแหละเสร็จแล้วพี่ก็เปลี่ยน
ทีนี้
พี่ยิงตรงนั้นนะตรงนั้นพี่ดูผมนะพี่ตรงนี้พี่ยิงตรงนี้พี่ยิงตรงนี้
ไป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 ขอไอ้ชิบหายละกูติดกับดักตัวเองเออ
นั่นแหละ ตรงนี้ พี่ดูผมก่อน
อ่ะดูอยู่ดูเห็นอยู่
ไม่พี่ยิงตรงนี้พี่ยิงตรงนี้ยิงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่ะฮะยิงยิงยิง
นั่นแหละเดี๋ยวนะไปหนึ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น นั่นแหละยิงเลย เอาอย่างนั้น พี่อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง เพิ่งนะ แต่มันไม่น่าใช่
อืม
อืม หรือว่า ยิงตรงไหนวะผมดูก่อน
เอออะไรวะเนี่ย
ตรงนี้ให้มันทะลุมา
ไม่จุดประสงค์ของตอนนี้ก็คือเราต้องขึ้นไปตรงนี้พร้อมกันทั้งสองคนเหรอ
ใช่นั่นแหละพี่ดูทรง
แป๊บนึงนะขอพี่ลองเอ็กมาเอ็กมาสลับนะสลับสลับลองสลับหนาทีไหม
โอเค
เอ็กก็ขึ้นไปแทนเลย
พี่ยิงตรงนี้ก็ตกลงมานะ
ได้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  เอ้ยสลับหน้าที่ก่อน ไปตามลำลมไปแสไปตามลมเลย
พี่ตรงนี้กับตรงนี้ไง
ฮะ
แล้วพี่ก็ชี้เลเซอร์เดี๋ยว อ้าวตรงนี้พี่ตรงนี้
ตรงไหนตรงไหนตรงนี้อ๋อโอเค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 
<laughs>
เอ้า
ไม่ใช่ <laughs> พี่ยิงสองที่นั่นแหละครับครับ
โอเคแล้วเอ็กก็จะปั่นไปได้ เข้าไปตรงนั้น
นี่
ลม มันเป็นเรื่องของจังหวะสินะ
อ่ะก็ผิดเลย ร่วงเลย
ถ้าพี่วางไว้เฉยมันไม่ยิงเลยเหรอ
อืม ใช่ มันยิงพี่แต่มันนี่มันยิงโดน เนี่ย ถ้าสมมุติว่า อ๋อตอนนี้จะกั้นไม่ให้เดินผ่านได้นะครับ อ่ะพี่ยิงให้หน่อยพี่
ฮะ
ยิงเลเซอร์ให้หน่อย เดี๋ยวนะใจเย็นนะพี่อย่าเพิ่งปล่อยเออ
โทษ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 
อ่า
อืม อืม
ป้องกันยังไง
ใครรู้คอมเมนต์ได้นะครับจะ10 นาทีแล้วเนี่ย ไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยเออ อืม
อ่าคิด ดูคอมเมนต์ได้ <laughs> ไม่อ่านคลิปด้วย
โดนเป็นด่าแน่สัตว์โง่ <laughs> โอ้ยโง่จริงเลย
คิดไม่ออกอ่ะ อ่ะอ่ะอ่า อ่า คอมเมนต์ด่าโง่
เออแล้วถ้าพี่ยิงสีน้ำเงินอีกทีหนึ่งอะแป๊บนึงนะ
อ่าหรือพี่ต้องนี่ด้วยเปล่าต้องจับด้วยเปล่า เป็นด่าโง่อะไรเงี้ย
ไม่มี เอ๊ะก็สงสัยแล้วอันนี้คืออะไร
อ่าฮะ
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรวะ
อันนั้นเอาไว้ให้ขึ้นนะพี่ พี่ลองเออพี่ลองยิงดูพี่ลองเอาเลเซอร์ยิงยิงอันนี้ก่อน
ขึ้นเหรอ เออมันยิงไปทางอื่นได้นี่วะ
ไม่พี่มันยิงทางนี้ไงลองดูยิงทางนี้ก่อน
ไหน
แล้วผมเอาอันนี้บังแล้วอ่ะ ไม่พี่ยิงเข้าว่าเท่านี้พี่ อ้าว
อะ
อ้าวอ้าว
อะอะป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 ะ what the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายละชิบหายละชิบหายละ อันนี้ไปก่อน
พี่ พี่ยิงตรงนี้กับตรงนี้ไงพี่
โอเคตรงไหนนะตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนั่นแหละพี่ตรงนั้นแหละ ยิงเลยแล้วก็เลเซอร์จี้อ่ะ
โอเค
ได้ไหม
ได้นะ
ตรงนี้ขึ้น แล้วไงต่อ
ไม่ได้คือมันยิงตรงนี้ไม่ได้มันไม่ผ่าน What the fuck อันนี้อะไรเนี่ย
หรือก็คืออาจจะ หมายความว่าอย่างไร ไม่ get ว่ะไม่ get ไม่ get ไม่ get หรือว่าจะ อย่างนี้เปล่า พี่ลองชี้พี่ลองยิงเข้าประตูผมหน่อย ยิงเข้าประตูยิงเข้าพี่ยิงเข้าประตูผมหน่อย
เป็นเข้าประตูไหน อ๋อได้ได้ได้
ไม่พี่ยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถูกแล้ว
พี่ยิงเข้าประตูผมพี่ยิงเข้าประตูผมเลย
อ่ะฮะ
ปึ๊บตอนนี้จะนี่ปึ๊บ
เออ เพิ่งนะเดี๋ยวยิงเข้าประตู X ก่อน
อืมพี่ตัวนี้เป็นท็อปอ่ะตัวนี้ไม่มี
เอ้าไม่ใช่ประตู X นี่หว่า X อยู่นู่น เปิดแล้ว
ตรงนี้ปึ๊บ ถ้าเกิด มันไม่มีตรงนี้เลย
ว้า
อ้าวพี่ยิงไม่โดนนะ
เออเออ เออ เออ มันไม่มันเลยว่าตาเดียวเนี่ยนะเออ เออเอาไปนะ
พี่ลองยิงหน่อยพี่
แบบอันนี้คือ
อาจจะช่วยอาจจะทำอะไรได้
นี่คือลมเหรอ
<laughs> คิดไม่ออก
โอเคได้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 เดี๋ยวไปยิงให้แป๊บนึงนะเราแบบ วัด โอเค ขึ้นไป
ก็ทำอะไรได้เรื่องนะ ก็ไม่มีอะไรทำได้
ไม่ไม่ไม่ X สามารถขึ้นไปตรงนั้นแล้วอยู่ข้างตรงนั้นได้ เอา
แล้วมันอ่ะมันค้างยังไงอะ แล้วพี่ลงมาได้ไงตอนมันค้าง
เออก็โดดลงมาไม่มันค้างได้ X ต้องไปชิดกับมันนะลองดูอะ
อ๋อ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 โอเค ไม่ถึงพี่ไปติดกำแพงอะ
ติดติดกับประตูไว้อะนั่นแหละอยู่ข้างบนนั่นแหละเออนี่แหละ
อ๋อ
ทีนี้ยังไงต่อ
แล้วไงต่อ
ก็ถ้าเราไม่จับมันจะไม่เลเซอร์มันจะไม่ยิงใช่ไหมเนี่ย
ใช่มันติดอันนี้ไงพี่ เอ่อ มีฟังก์ชันอื่นอีกไหมเนี่ยมีตัว C ตัว V ตัว B ตัว N O
เออ เออ
F
เออwhat the fuck
ตัว F
เฮ้ยอะไรอ่ะ
I
แป๊บ ที่มันยิงไม่ได้เพราะมันติดใช่ไหม
อืม
แล้วถ้าเราปล่อยให้ลูกบอลมันขึ้นไปตามนั้นนะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
อ๋อเดี๋ยว
แป๊บหนึ่งนะ ขอลองหน่อย
มันไม่มีพอร์ต โอ
จับลูกบอลมาจับลูกบอล้มาจับลูกบอลมา แล้วก็เอาเดี๋ยวเอา portal ให้ไปทำนี้เอาให้ลูกบอลไปตามนั้น ไปลองไปดู แล้วก็ มันจะลอยมาทางนี้ แล้วก็
อย่างนี้เหรอ
นั่นแหละ
อย่างนี้นะ แล้วให้มันหักเหไปทาง
อ๋อรู้แล้วพี่รู้แล้วพี่รู้แล้วเอ็กพี่รู้แล้ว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 
อ่ะ ยังไงพี่ยังไง
เอ็กเราจะให้ลูกบอลอะลอยไปตรงนี้เว้ยแล้วให้มันติดตรงนี้โดยที่เราจะยิงไอ้แสงนั้นอะจากตรงนี้ให้มันโผล่ตรงนี้แล้วตรงนู้นก็จะติดตรงนี้เออ รู้แล้ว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 เอ็กต้องทำให้เอ็กต้องขึ้นไปตรงนั้นให้ได้ก่อนเดี๋ยวพี่จะส่งเอ็กขึ้นไปตรงนั้นก่อนไอ้ประตูอะไอ้ประตูตรงนั้นเดี๋ยวชิบหายแล้วกูเปิดเอ็กกัน
โอเค ครับ
โอเคแล้วลูกบอลอยู่ไหนวะ ลูกบอลอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่
พี่มาแล้วเนาะ
โอเคแป๊บนึงนะ
ตามไม่อยู่
โอเคไปเปิดเข้าไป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 
พี่ ไปแล้ว
ทีนี้เอ็กก็ยิง portal X ไอ้มาโผล่ตรงนี้ให้มาโผล่ตรงนี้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  ให้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอ็กเปิดตุดแท็บก็ได้เอ็ง
ตรง ตรง
portal ให้แล้วให้แสงมาโผล่ตรงนี้ตรงนี้แหละ
พี่เปิดนี่หน่อยพี่เปิดนี่หน่อยพี่
อ๋อลืม
โอเค อ่า
นั่นแหละขอโทษขอโทษขอโทษเอาใหม่
แล้ว
ได้ยัง
นั่นเลยพี่
โอเคทีนี้พี่ก็จะเอา แป๊บนึงนะ พี่ก็จะเอาไอ้ลูกบอลตรงนี้ ใส่ไม่เอาตรงเนี้ยใส่ตรงนี้ มากับกูลูกบอล แล้วกูก็จะเอาไอ้นี้ตรงนี้ ขึ้นไปตรงนี้ นั่นแหละ แล้วก็เอานี่ไปขึ้นไปข้างบน ขึ้นไป ขึ้นไป นั่นแหละโชคดี นั่นแหละก็จะเป็นอย่างงี้
แล้วไง อ๋อ
เข้าใจยัง
เก็ตละให้มันปิด
เออ แล้วทีนี้ก็จะเป็นไงเราดูกัน
อ่ะ <laughs> ต้องขยับมาอีกอ่ะพี่ต้องขยับมาอีก
ถ้า เอกก็ต้องขยับมาอีกเว้ยเอกต้องยิงตรงนี้เป๊ะๆอ่ะเอกดูจอพี่นะเดี๋ยวเอกต้องยิงตรงกลางเป๊ะๆอ่ะตรงกลางแบบตรงนี้แหละเป๊ะๆเลยตรงกลางอ่ะ
โอเคครับ โอเคพี่เปิดอันนี้หน่อยเปิดอันนี้หน่อย
เปิดได้แต่เป็นแต่ลูกกูจะเอาลูกบากลงมายังไงเนี่ย
โอเคเอาใหม่แก้ใหม่แก้ใหม่แก้ใหม่
ลูกบากลงมาก่อน
แก้ใหม่ แก้ใหม่ก่อน
ได้เลยโอเครู้แล้ว โอเค โอเคเอกก็ยิงให้มันตรงกลางอ่ะเป๊ะๆอ่ะ
เออนะพี่นะผมไปรีบกดชิปอยู่โอเค
ตรงกลางอีกอะ ตรงกลางยัง
เนี่ยนะพี่
ดูก่อน ยังขยับอีกขยับไปทางซ้ายนิดนึง
นั่นนะ
โอเคตรงกลางแล้ว
โอเค
น่าจะนะโอเคงั้นพี่ก็จะส่งบอลไปขึ้นไปละ
น่าจะ
ไปเลย
คนเลยอ่ะพี่เปิดประตู portal เลย
ยังไม่ได้เปิดเลย
ปิ้วปิ้วอ่ะ
ยังไม่ได้เปิดเลย
ค้าง
โอเคแล้วก็ ป่ะ แล้วมันก็จะได้อย่างงี้
ไม่ได้ขยับ ขวาหน่อย อ่ะ
What the fuck ทำไมมันเป็นงี้
อ้าว
Part นี้คงยาวหน่อยอะ part นี้คง20นาทีกว่าแน่เลยทุกคนขอโทษนะ แต่ว่าเราก็ให้มันจบตามด่านนี้ก่อนแล้วกัน โอเคงั้นพี่ต้องเปิดประตูให้เอกก่อนอีกรอบใช่ไหม
ไม่ต้องพี่ไม่ต้องผมอยู่ขอบแล้วยิงได้
ยิงได้แล้วเหรอ
ใช่นี่ไง
โปรนี่หว่า
<laughs>
อ่า
มันไม่ใช่บั๊กมันเป็นแค่ไม่มีมันเป็นแค่สิ่งที่ไม่ได้ห้ามเรา
พี่ว่าไม่เกี่ยวกับการเกี่ยวกับทิศทางของลูกบอลด้วยแหละงั้นพี่ว่าเดี๋ยวพี่ต้องดูก่อนว่าทิศไหนมันโอเคเราต้องให้ลูกบอลมันชี้ไปทางนี้
เทิร์นนะพี่ ยิงได้ก็ทีนี้
โอเคพี่ว่าเป็นเกี่ยวกับทิศทางลูกบอลละ โอเคงั้นพี่ก็
อ่า
ตรงนั้นแหละแล้วก็ โผล่ตรงนั้นเหมือนเดิมแหละ
ก็เหมือนเดิมมันคิดออกแล้วถูกแล้วแต่แค่ทำไม่ได้
โอเค แต่พี่ต้องกลับด้านลูกบอลเดี๋ยวนะขอกลับด้านก่อน มันเหมือนจะมันมีทิศทางที่ถูกต้องของมันอยู่อะโอเค
เนี่ยเอ๊ะมันมีกลมๆอยู่มั้ยพี่
อ่า แป๊บนึงนะ โอเคพี่เข้าใจละ
มันจะกิ้งนะเวลามันนี่
เอาแป๊บนึงนะ เนี่ยคือทิศแสงที่มันจะออกมามันจะออกมาช่องทางแบบเลนเล็กเลนที่เล็กสุดเว้ยมันจะมีเลนอยู่แบบเอ็กลองสัมันพี่เอ็กลองดูจอพี่นะมันจะเป็นเลนอะเลนเนี้ยเล็กสุดเว้ยแล้วเลนเนี้ยใหญ่ๆ
โอ้ ไม่กับพี่
เลนอะเลนแสงที่ออกมามันจะ
เอาชิบหายแล้วพี่มีคนมาอีกโอ้
ออกมาจากเลนที่เล็กสุด ลาก่อน
A few moments later.
เอ็กฮัลโหลเอ็กฮัลโหล เอ็กฮัลโหล
ฮัลโหลครับมาแล้วพี่ฮัลโหลครับ
เอ็กขยับให้เลยหน่อยใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วขยับให้พี่หน่อย ขยับไอ้ลูกนั้นขยับเอขยับกระจกให้หน่อยให้ไปทางซ้ายนิดนึง อ่า
พี่อะเลยแล้วพี่ใช่ไหม
เลยเลย จอพี่นะให้มันมาถึงตรงเนี้ยเออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ประมาณตรงเนี้ยตรงเส้นเนี้ย ฮัลโหล
นะครับ
เออประมาณเส้นเนี้ยไอ้เหี้ยหิวข้าวมากเลยตอนเนี้ยตรงนี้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  ตรงนั้นแหละตรงนั้นแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย โอเค อ่าได้แล้วได้แล้วตรงนั้นแหละถูกแล้วเออแล้วก็พี่ต้องเอาไอ้นี่ลงมาก่อน ไม่นะ
เล่นกับพี่ ครับพี่ ขอโทษ ขอโทษ
สัตว์ เออ puzzle ฝึกสมอง โอเค นั่นแหละ X มันต้อง X ต้องขยับมาอีกนิดนึง แล้วแบบ
อืม
นั่นแหละ เพราะพี่รู้ทิศทางแล้ว โอเคทุกคนไป แต่กูต้องตัดใช่ไหมในคลิปเนี้ยโอเคตัดก็ได้ไม่เป็นไร ดูดิ
อืม เฮ้ย
เฮ้ยต้องได้อ่ะ โอเคทีนี้มันคงเป็นเรื่องของจังหวะที่เราต้องแบบนั่นแหละ เรื่องของจังหวะแหละ
พี่ ได้แล้วได้แล้ว
เอาลงมาก่อน โอเคทีนี้เดี๋ยวเราก็เตรียมขึ้นไปเลย โอเคแล้วเพิ่งนะเราแบบ
ได้แล้วพี่
โอเคส่งมาแล้วส่งมาแล้วส่งแล้วไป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  โอ้โหยากนะกว่าจะได้
ได้
ไปเลยเออ เอ
Good.
เออ
Please proceed to the next
อ่า
initiation exhibit and interact with it in such a way
โอเค
โอเค
โอเคไปทุกคน
that I could help solve it. If we still cared about solving things in the future, but we don't.
ก็คลิปนี้ ยาวหน่อยนะครับ ขออภัยด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หากชอบใจกดแชร์ นะครับ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับเจอกันใน part หน้า